สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำออกแบบชุดรูปภาพใน Roblox นะครับผมนะ เขาเรียกว่าอะไรอะออกแบบรูปภาพ ชุดลายชุดใน Roblox อะทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ นี่นะครับผมนะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะ อันนี้ผมใส่ รูป รูปผัวเมียนะครับผม รูปผัวเมียนะครับผมนะ ใบเอาแล้วกันนะครับ รูป ผัวเมียนะครับ เดี๋ยวช่องบินครับจริงๆบินกูไม่ได้สนใจเลยนั่นแหละ ช่องมันก็ไม่ได้ดังอยู่แล้วทำเล่นๆเนาะ นะครับผมนะ นี่มันก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะครับ ใครดูออกก็ถือว่าตาดีนะครับผมนะ ไปเดี๋ยวเราไปสอนกันเลยนะครับผมนะ ไป ตัดต่อยังไงวะนะตัดต่อมา ขั้นแรกนะครับผมให้ทุกคนไปโหลดแอปนี้มานะครับ นี่นะครับผมทุกคนให้ทุกคนไปโหลดแอปนี้มานะครับ แอป P นะครับ จริงๆ P ตัวเดียวมันก็ออกมาให้แล้วนะครับผมนะ นั่นแหละ นะครับ มันก็จะเป็น แอปนี้อ่ะใครดูไม่ออกก็วงให้แล้ว นะครับ ให้ทุกคนนะครับผมไปลบ ให้ทุกคนไปลบ ภาพ Roblox ออกก่อนนะครับผมนะ แล้ว ค่อยไปอันนั้น แล้วก็ให้ทุกคนไปเข้า Google ฮะ ให้ทุกคน ไปเข้า Google ครับ นี่ Google นะครับ แล้วก็ให้ทุกคน พิมพ์คำให้ทุกคนค้นหารูปนะครับผมนะ จริงๆทุกคนจะเอารูปในแกลเลอรี่ก็ได้นะครับผมนะ แต่ผมจะเอารูป นี้นะครับ ผมจะเอารูป ลุงข้างบ้านนะครับผมนะ นะครับ นี่นะครับผมมันก็จะเป็นลุงข้างบ้านนะครับผมนะ ที่ปกครองประเทศนะครับมั้ง ให้มันออกซ้ำไอ้สัตว์ นะครับผม เราจะเอารูปไหนดี รูปนั้นก็ไม่ได้ รูปนี้ก็ไม่ได้ กูจะเอารูปไหนดีเนี่ย เมื่อกี้ผมเอารูปสองผัวเมียนะครับ เราจะเอารูป รูปไหนดีวะ รูป ที่มันที่ เขาโชว์ I love you อ่ะ อันนี้ ไม่ใช่ลุงตู่ ไม่ใช่ลุงข้างบ้านในสัตว์ เดี๋ยวผม ตัดนะครับ ถ้า ผมขอตัดไปตอนที่ผมหาได้แล้วนะครับผมนะ เอา นี่นะครับผมนะผมก็เจอแล้วนะครับเป็นรูป ไอ้ลุงข้างบ้านนะครับผมนะที่ ทุกคนเกลียดนะครับผมนะ ใครได้ยินก็ถือว่าหูดีนะครับผม ให้ทุกคนกดค้างที่รูปนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ โหลดรูปภาพไป นี่นะครับของผมมันจะไม่ขึ้นนะครับผมนะถ้าใครขึ้นก็มันก็จะขึ้นตรงข้อความนี้นะครับผมนะ เนี่ยมันจะขึ้นบนข้อความนี้นะครับผมนะถ้าใครดาวน์โหลดได้อะถ้าใครอัปโหลดได้อะแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ ลบไป นะครับผมนะ ของผมมันจะต้องเป็นแบบนี้ฮะ มันจะต้องแบบ เอ้ย ไม่ใช่วะ เดี๋ยวมันยากครับมันยากมันยากมันยาก โอเค โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ แล้วจากนั้นนะครับให้ทุกคน ถ้าใครอัปโหลดไม่ได้เหมือนผมก็เข้าทำตามผมเลยนะครับเข้าแกลเลอรี่ครับ นี่นะครับผมนะ ก็ใครอยากดูภาพชัดๆก็ดูได้นะครับผมนะนี่นะครับภาพชัดๆที่ผมเอาใส่นะครับ นี่แล้วก็กดไปตรงนี้เลยนะครับผมนะทุกคนจะเห็นขอบตรงนี้ใช่ไหม มันเป็นขอบอะทุกคน นะ เราจะต้อง แล้ว ให้ทุกคนกดมาตรงนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ไอ้สัตว์กูกดไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย นี่นะครับ ที่ผมวงกลมนะครับผมนะ ที่ผมวงกลมนะครับ กดไปเลยครับ นี่นะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่ ขอบ ลบขอบครับ ลบขอบ แล้วก็กดบันทึกเลยฮะ กรุณารอนะครับ นี่ได้รูปภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ต้นฉบับ นี่โคตรเท่เลยนะครับ มันที่ตรงไหนวะ นี่นะครับผมนะ แล้วให้ทุกคนไปเข้าแอปนี้ครับ นี่นะครับ กดเข้าไปเลย และอันนี้เราก็ให้กดยกเลิกนะครับผมนะ นะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ฮะ กดเข้าที่ถังขยะนะครับ กดเข้าไป มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดตกลงนะครับ เพื่อลบนะครับ นี่มันก็ข้อความมันก็จะหายไปนะครับผมนะ แล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วกดตรงนี้ฮะ นี่ครับ แล้วกดตรงนี้ฮะ ตรงนี้ครับ กดเข้าไป กดตรงนี้ฮะ กดเข้าไป นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะ นี่มันก็จะขึ้นรูปภาพแบบนี้มา และก็ให้ทุกคนเลือกรูปภาพที่ทุกคนได้นะครับผมนะ เลือกรูปภาพที่ทุกคนต้องการนะครับ นี่กดเข้าไป มันก็จะเป็นลุงข้างบ้านนี้นะครับ แล้วกดเช็คถูก นี่กดเข้าไป กดมาไว้ย้ายตรงกลางนะครับ เอามาไว้ตรงกลางนะครับ โอเค แล้วก็ให้ทุกคนกดนี้นะครับ กดไป แล้วก็กดตรงนี้ฮะ นะครับผม แบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็กดตรงนี้ฮะ กดเข้าไป กดเข้าไปนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กดออกครับ เข้า Google ฮะ เข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้ฮะ นะครับผม นี่นะครับ กดไปที่ทั้งหมดฮะ แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดเข้าไป มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้ครับ แต่ถ้าทุกคนเข้ามาครั้งแรกนะครับผมนะ มันจะให้ทุกคนสมัครก่อนนะครับผมนะ มันจะให้ทุกคนสมัคร ID ก่อนนะครับ มันจะมีให้ทุกคนสมัครชื่อ แล้วก็สมัครรหัสเข้าเกม รหัส Roblox ของเรานะครับ ชื่อ Roblox ของเรา แล้วก็รหัส Roblox ของเรานะครับผมนะ คงไม่งงกันเนาะนะครับ นี่ถ้าใครสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ให้ทุกคนเข้ามาตรงนี้ครับ นี่นะครับ กดสร้าง กดสร้างนี่ครับ กดสร้าง ใครเป็นภาษาอังกฤษก็ ตรงนี้ครับ ใครเป็นภาษาอังกฤษก็กดตรงนี้ครับ โอเค กดเข้าไป นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะ แล้วก็ให้ทุกคนกดจุดสามจุดครับ จุดสามจุดครับ แล้วกดไปครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนกดอันนี้ครับ กดเข้าไป นี่นะครับผม แต่ถ้าทุกคนเข้ามาครั้งแรกนะครับผมนะ ถ้าทุกคนเข้ามาครั้งแรก มันจะมีตัวหนังสือเล็กๆนะครับผมนะ มีตัวหนังสือเล็กๆอ่ะ นั่นแหละ ข้างล่างอันนั้นอ่ะ แต่ผมไม่รู้ผมจะแก้ยังไงอ่ะ คือ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆอ่ะ คือมันจะเป็นตัวหนังสือเล็กๆอ่ะ ตัวหนังสือแบบเล็กๆอยู่ข้างล่างคำว่าสร้างอ่ะ แต่ไม่ใช่ล่างสุดนะ นั่นแหละ ผมอธิบายไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่ามันแบบ มันเข้าให้อัตโนมัติเลยนะครับผม ผมไม่สามารถอธิบายได้นะครับ ซึ่งมัน อันนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มันใช่หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ ลองกดเข้าไป ไม่ได้ครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ นี่ผมไม่รู้จริงๆนะครับผม ผมไม่รู้จริงๆอ่ะ ถ้าใครกด ถ้าใครกดผมก็ ช่างมัน นะครับผม กดไปที่เว็บไซต์นะครับผมนะ นี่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 ครับ อุ๊ย อุ๊ยทุกคน ทุกคนเห็นเป้า ทุกคนเห็นเป้า เดี๋ยวผมจะ stop ภาพให้ดูนะครับผมนะ นี่นะครับทุกคนผม stop ภาพได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใครเป็นภาษาอังกฤษก็ ให้ทุกคนแปลไทยนะครับผมนะ หรือเอาไปแปลบนภาษาก็ได้นะครับ แอปแปลภาษาก็ได้ นะครับผมนะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับผมนะ นี่ ผมกดเข้าไปหลายครั้งแล้วไง มันเลย ตัวแอปมันเลยชินเข้าอัตโนมัติเลยนะครับผมนะ นั่นแหละนะครับ มาทุกคนเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมนะ ให้ทุกคน แอปแปลภาษานี่ก็ นะครับผมนะ มันแปลไม่ได้ก็ช่างมันนะครับผมนะ ให้ทุกคนมากดตรงนี้ครับ ตัวหนังสือมันจะเล็กนะครับ กดตรงนี้ เหี้ยแม่ง ตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่ผมวงไว้เนี่ย เห็นไหมครับ ที่ผมวงไว้เนี่ย โอเคนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป นี่นะครับผมนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็รอโหลดนะครับ รอมันโหลด แต่อันนี้ผมสร้างไว้แล้วไง แอปหนึ่ง ผมสร้างไว้แล้วไงชุดหนึ่ง ผมสร้างเสื้อยืดไปนิดหนึ่งนะครับผมนะ ก็คือไอตัวมังกี้นะครับผมนะ นี่ให้ทุกคนกดไปที่เลือกไฟล์ฮะ นี่นะครับ กดไปเลยนะครับ กดตรงนี้ครับ โอเคนะครับ พอมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้ครับ ที่เราทำไว้นะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ นี่ครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็ให้ทุกคนพิมพ์เข้าไปครับ แต่กูบอกเลย อย่าลบ ห้ามลบนะครับ ใครลบนี่คือโหลดไม่ได้นะครับผมนะ นี่ถ้าผมจะลบนะครับ ใส่ชื่ออะไรก็ได้ ก็โหลดลงไปฮะ มันจะได้ปะวะ โอเค ได้นะครับผมนะ จะลบก็ได้นะครับผมนะ นี่มันก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเค ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ใครดูไม่ทันก็ ผมทำให้ดูอีกรอบนะครับผมนะ กดเข้าไปที่เลือกไฟล์ฮะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย นะครับผม กด สัตว์โทรศัพท์เวร ผมใช้โทรศัพท์เก่าอยู่เลย แล้วครับ กดเข้าไปที่ไฟล์ นี่ ตั้งชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ โอ้โหย นี่นะครับผม แล้วเราก็ กดเข้าเกมนะไปเลยนะครับผมนะ แต่ไม่ใช่ว่าผมบอกว่า อะไรนะ จะ ไปหาใส่เอาเองก็แล้วกัน อันนี้ผมไม่นะครับผมนะ เราก็กดเข้าเกมไปเลยครับ โอเค กดเข้าเกมไปเลยครับ นี่นะครับ เข้าไปนะครับ นี่นะครับผม มันก็เข้ามา เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็ กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ ทุกคนจะเห็นนะครับผมนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ มันจะเป็นสีขาวๆนะครับผมนะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ นี่นะครับผมนะ อู้ เป็นไงทุกคน เท่มันล่า เท่ นะครับผมนะ เอาแล้วถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะ กดติดตามก็ไม่ต้องสักเท่าไหร่ ไม่ต้องเน้นติดตามนะครับ เน้นไลค์ก็พอแล้วนะครับผมนะ โอเค บ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยวแคปหน้าจอไปกัน โอเค บาย